สวัสดีจ้า แม่พรดองปูนาจ้ะ และมีพ่อแม่พรนี่สิบรรจุกระป๋องลองเบิง แม่พรสิเอาไปส่งแม่ค้าเด้อค่ะ แม่พรดองไว้แล้วจ้ะ บรรจุกระป๋องลองเบิงก่อนมันสิเป็นแน่ใดมันสิได้กำไรบ่ค่ากระปุกอยู่บ่ แม่พรสิบรรจุกระป๋องลองเบิงกองลองเบิงเด้อจ้า แต่กับปุกนี่ก็ ลงทุนเลยเด้อค่ะนี่ เอามาในกระปุกนั่นนะ จังที่ไปซื้อมาให้ดอก ค่ะพ่อก็แม่พ่อดีเลยเด้อจ้า มื้อนี้แม่พ่อสิเอาปูดองใส่กล่องแหละใส่กระปุกแหละ นี่จ้าแม่พ่อก็ตำมังฮุงบัดนี้จ้า ที่เหลือแม่พ่อนก็ตำมังฮุงกินได้จ้า นี่จ้าหน้าตาเป็นจังซี่ละจ้าอ่า เด้อจ้า อาหิมะมากินเด้อค่ะมากินน้ำกันแซ่บแซ่บ ปูแม่พ่อนดองนะจ้ะแม่พ่อนกับสีซีมมึงก่อนเด้อจ้ะ นะจ้าจ้ามากินน้ำกันค่ะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม แซ่บมาเด้อพ่อใหญ่เอ้ยกินข้าวเด้อตำมังงุงใส่ปูดอง แม่พ่อก็สิจ้ำนี่แหละค่ะมันไม่มันเลยจ้ะ อืมแซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ เนื้อปูก็สิหวานจ้าปูสด
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บมาเลยจ้ามามามากินน้ำกัน อืมนี่จะของเรา
บีครับก่อนบีให้แล้วครับ ล่าโลดมานะ
อืมมันมันมันหวานหวานหวานจ้ะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้ก็ดีติดตามชมแม่พรนะเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ